ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่จำนวน 2 รุ่น ประกอบไปด้วย Avenis และ V-Strom SX ซึ่งขณะนี้ผมกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดครับว่า Suzuki อาจจะเปิดตัวพร้อมกันทีเดียว 2 รุ่น หรือเปิดตัวทีละรุ่น ในงาน Motor Expo 2022 ที่กำลังจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม พศ 2565 ก่อนหน้านี้ Suzuki อินเดียได้เปิดตัว V-Strom SX เมื่อวันที่ 7 เมษายน พศ 2565 มี 3 สีให้เลือกก็คือ สีเหลือง สีส้ม และสีดำ ถัดมา Suzuki ฟิลิปปินส์ก็เพิ่งจะเปิดตัว V-Strom SX เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พศ 2565 มี 2 สีให้เลือกก็คือ สีเหลืองและสีดำ ล่าสุด Suzuki อินโดนีเซีย เปิดตัว V-Strom SX วันที่ 2 พฤศจิกายน พศ 2565 ในงานอินโดนีเซียมอเตอร์ไซเคิลโชว์ 2022 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 6 พฤศจิกายน มี 2 สีให้เลือกก็คือ สีเหลืองและสีส้ม แต่การเปิดตัวของ Suzuki อินโดนีเซียนั้น จะวางขายกันในช่วงต้นปีหน้าครับ ความเคลื่อนไหวของ Suzuki อินโดนีเซียนั้น ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าก่อนหน้างานก็มีการเปิดตัว Avenis 125 สกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์ 125 ซีซี เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม จากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาก็เปิดตัว V-Strom SX และนำมาโชว์ตัวพร้อมกันที่งานอินโดนีเซียมอเตอร์ไซเคิลโชว์สรุปก็คือว่า Suzuki อินโดนีเซียนั้นเปิดตัว 2 รุ่นพร้อมๆกัน ในภาพรวมก็จะเห็นว่า Suzuki นั้นเริ่มต้นที่อินเดียทั้ง Avenis และ V-Strom SX จากนั้นก็มาเปิดตัวที่ฟิลิปปินส์ตามด้วยอินโดนีเซีย และครั้งนี้เมืองไทยของเราน่าจะถึงคิวเปิดตัวทั้ง Avenis และ V-Strom SX มาลุ้นกันดูครับว่างาน Motor Expo 2022 รอบสื่อมวลชนก็คือวันที่ 30 พฤศจิกายน ปลายเดือนนี้อีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น เราคงจะได้ทราบกันครับว่า Suzuki จะมีทีเด็ดอย่างไรในงานครั้งนี้ครับ นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของ Suzuki ในเมืองไทย กับการเตรียมแผนเปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จำนวน 2 รุ่น 2 ประเภทที่มีความแตกต่าง โดยเจ้า V-Strom SX นั้น มันคือ Sport Adventure Tourer ที่มาในคอนเซปต์ The Master of Adventure นั่นเองครับ รูปโฉมดีไซน์ของมันนั้นชัดเจนครับว่า จะวิ่งทางดินก็ได้ ทางลูกรังก็ดี หรือจะเป็นทางดำ ทางถนนทั่วไป ขับขี่ท่องเที่ยวทางไกลสบายๆครับ เครื่องยนต์ 4 จังหวะ สูบเดียว Single Overhead Camshaft 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศและ oil cooler Suzuki ให้ชื่อว่า SOCS หรือ Suzuki Oil Cooling System ซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆกับหม้อน้ำ ด้วยการนำน้ำมันเครื่องมาวิ่งผ่านรังผึ้ง โดยนำน้ำมันเครื่องที่มีความเย็นตัวลง ไปวิ่งผ่านบริเวณฝาสูบที่มีความร้อนจัด รวมถึงขอบด้านบนของเสื้อสูบ ก่อนจะไหลลงไปยังด้านล่างของเครื่องยนต์ ซึ่ง Suzuki มีความมั่นใจครับว่า เครื่องยนต์แบบนี้จะมีความทนทาน ใช้งานได้ยาวนาน นับแสนกิโลเมตร โดยที่มีการดูแลรักษาต่ำ ก็หมายความว่าไม่ต้องดูแลมาก ใครที่ชอบความถึกความทนแล้วก็เครื่อง oil cooler ของ Suzuki นั้นมีชื่อเสียงมายาวนานหลายสิบปีแล้ว ปริมาตรจริงอยู่ที่ 249.1 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 26.5 แรงม้าที่ 9,300 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 22.2 นิวตันเมตร ที่ 7,300 รอบต่อนาที ลูกสูบมีการเคลือบผิวแข็งพิเศษครับ เพื่อความทนทานในระยะยาว จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด 6 เกียร์ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ Full LCD บอกตัวเลขความเร็ว วัดรอบ Redline อยู่ที่ 10,000 ถึง 12,000 รอบต่อนาที บอกตำแหน่งเกียร์ วัดน้ำมันเชื้อเพลิง วัดระยะทาง และเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนด้วยบลูทูธจากแอปพลิเคชัน Suzuki Life Connect ซึ่งจะมีการแจ้งเตือนสายเรียกเข้า ข้อความ และมีระบบนำทางแบบ Turn by Turn โค้งต่อโค้ง สามารถคำนวณเวลาถึงเป้าหมายได้ว่า อีกกี่นาทีหรืออีกกี่ชั่วโมงถึงเป้าหมาย เราสามารถเซตแจ้งเตือนจำกัดความเร็วในสมาร์ทโฟนได้ ถ้าเราใช้ความเร็วเกินขึ้นมา จะมีการแจ้งเตือน นอกจากนี้แล้วยังมีการปรับเวลาที่หน้าจออัตโนมัติสำคัญที่สุดในโลกยุคใหม่ก็คือ ช่องเสียบ USB เพื่อชาร์จแบตเตอรี่มือถือ ไม่พลาดทุกการติดต่ออย่างแน่นอนครับ ลักษณะของตัวรถ V-Strom SX นั้น ทุกคนทราบดีว่ามันคือ Sport Adventure Tourer ที่มีท้องรถสูง เน้นการเดินทางข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างสบายๆ เพราะว่าท้องรถนั้นสูงถึง 205 มิลลิเมตร แน่นอนครับว่า เมื่อท้องรถสูงเบาะนั่งก็จะสูงตามไปด้วย 835 มิลลิเมตร ใครที่ห่วงว่าขาจะไม่ถึงพื้น ก็ลองปาดเบาะหรือว่าลดความสูงของโช้คอัพหน้าลง ถังน้ำมันจุ 12 ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 167 กิโลกรัม ถือว่าไม่หนักเลย นี่คือน้ำหนักรวมน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นห่วงว่ารถจะหนักเกินไปไหม ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าตัวนี้เน้นความคล่องตัวในการขับขี่โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic ช่วงยุบ 120 มิลลิเมตร โช้คอัพหลังเดียว ปรับสปริง preload ได้ 7 ระดับด้วยกัน ดิสเบรกหน้าเดียว 2 ลูกสูบ พร้อม ABS ดิสเบรกหลัง 1 ลูกสูบ พร้อม ABS ยางหน้า 100/90 ขอบ 19 นิ้ว ยางหลัง 140/70 ขอบ 17 นิ้ว เป็นยางแบบ semi-block all terrain ก็หมายถึง ยางที่ขับขี่ได้ทั้งทางเรียบทางดินทางดำไปได้หมดครับ มาลุ้นกันดูครับว่าในงาน Motor Expo 2022 ปลายเดือนนี้ที่เมืองทองธานี Suzuki เมืองไทยจะมีการเปิดตัว Avenis และ V-Strom SX หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ